ได้แล้ว
ตำบักหุ่งแกงเห็ด
โอ้ยุงตังมาจาก
กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
ต้มหน่อไม้
กินข้าว
พัดลมก็ตายแล้ว เอาออกมาเป่ากัน
ปลานิลอันนี้ แกงเห็ด ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งแซ่บ
กินกับทอดปลานิลพี่น้อง มื้ออื่นสิย่างเขียดหมูกินกับตำบักถั่ว
อืม
มื้อกินทอดปลานิลซะก่อน
คือกันคืออยู่เนาะ
ๆตัวเขาตลอด ว่าย่างเก็บหมูแล้วมาย่างยังเสือ
หน่อไม้
ตาย
บ่มีค่ากล่องพี่น้องแล้วบ่ได้ตังเอามือจับเอา
เป็นหีบเป็นหีบแต่กระทายคืออยู่เนาะ หีบเหลือง
ยุงก็หลายเนาะ แกงเห็ดมันจะก้อยก้อยอ่ะ
ถ้าเกี่ยวเขาไก่ไม่อยากไม่ต้องมัน
อืมแม่น
ก้อยเอาเนาะ
มือดอก ตัดหญ้าแต่โขบๆอยู่
เขียดหมูหลายโพดเขียดหมู
อืมเดือน12พอดี กินแซ่บ
โอ้เห็ดนี่ดอกใหญ่พี่น้องเอ้ย อ๋อโธ่
อืมน้ำมัน
ยำเต็มปากเต็มคำเด้นี่
อืมคมไหมมึง
บ่คมแล้วว่ะ
แซ่บ
มันเรื่องเราจะกินลาย
บ่คมเลย
กินหลายมันสิ้นแล้ว แซ่บแซ่บ
เห็นมาบักทามันกินบักละมันแห้งเป็นตะแสบจ้ะ
แซ่บคือเก่า กินข้าวกินยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้อง <laughs> โอ้ยุงหลายดีเนาะ เบิ่ง
มันเลยจูดเขายากันเนาะ
อยู่ข้างเราอย่างเงี้ยชนะหาร่วมไก่
กำลังสั่งพัดลมมาใหม่ มีพัดลม
ดังแล้วบ่
อยู่เป็นชัว
ฟังแล้วบ่
ฮะ
ไฟทำละ
ฟังแล้วบ่
นั่ง
สั่งแล้ว
รับแล้ว
มึงบ่สั่งนะ
100 220 บาท
220 บาท
มันสิดีอยู่บ่วะ
ต้องมาเอาอะ
เออ
มันใหญ่เนาะซ้ำกับปั้นนี่ได้มาเอาเขาอูนำมา
อู้
ซื้อยังแพงเปลืองเงินเนาะ
เอาคนมาแบ่งกันมาแล้ว
อย่างคือของมันนี่เดินมันซื้อมาเล่นนะมาจากเป่าเล่น
พวกยุงได้ดีเลย
กินข้าวบ่มีความสุขเลย ยุงหลายจ้ะ
มันพัดลมมาเป่า พัดลมก็ตายแล้ว
จักลักตายยามใด
เพราะว่าเพิ่นปิดเมื่อวาน
ไปก็เห็ดใหม่เรื่อย
มันจะดีอยู่ที่แหลกมันจะไปหมาเอาอิหยังมาใส่มัน
ใช้ซี่ได้เพิ่มกำลังมา
ๆมาเลยฮะ
เขาบ่แซ่บเฮ้ย
เพิ่มพลังเพราะว่าตายซะ
มันแห้งเกินเนาะ
โอ้ยุ่งนี่กันเนาะ
เรือ หมดเจ้าก็
ปกติคือโบราณเป็น
คนเบิดพ้นผมมันสิบ่มี
ทำไมคมกว่าเห็ดอีกเนาะ เห็ด
บอกเป็น เป็นจืดจ้ะ
ปักไฟอยู่พุ่นเลย
แล้วปลาไข่นั้นซึ่งก็มาแล้วหนาประตู
ชุดยากยังมันยาวอยู่แมันบ่
ไม่มันก็มั่งอยู่เลย
หลักมาซ้ำกระสอบ ดึงเพิ่นเหรอ
คืออึดบ่เลย
กินข้าวแซ่บๆจักหน่อย ยุงผันลาย
เฮ็ดมันนี่บ่คม
ขนาด
มือบนหนึ่งได้ยุงกัดพี่น้องเลยสั่นเลย
เบื่อบ่ไผ เบื่อหรือบ่เฮ็ด
หมอเบื่อหรอกคอยสร้างเวลากินหนาม
มันคมพอดีเลย
กินนั้นกินได้อยู่ แต่เวลากินหนาม มันบ่เสียก็เลยบ่อยากกิน
อีกูเธอว่ากินน้ำแซ่บ
นะ
กินน้ำมันแซ่บเพิ่นว่าเอ้า
ว้า
ข้างนอกนะปลักไฟ
รถหมดว่า รถหมดว่า
เพิ่งบ่
ไม่น้อยหมึกยาว
เพิ่งกับตอใหม่ให้มันยาวๆ
ไม่น่าเอาไปโขงไว้เหรอ
โอ้ไม่จักหน่อยไม่มาหยากดอกเพื่อนคอยมันเอาขึ้นทุ่งน้ำบักแบ่ง อย่ามันจก
นั่นแหละ เอามันกระเด็นกระดอนเหรอ
เริ่มมาแห้งกว่านี้อยู่แล้ว
เอา
ดีบ่ได้สอง
ถ้าเบิ่งโลด
เปิดซองเนาะ มันแห้งตรงไหน
ถ้ามันมากกว่า
เออเขาสิเห็นดอก มันจะไปใช้
การละมามาลำกุมกอยเป็นมึงเป็นกูเลยกระถิ่นมาเด้
กระซูนอยู่ดึงตึงตัง
แบบปืนลบมันนะ
ดึงตึงตังโยนมนอีก
ตัวก็ถือว่าสั่งนะฮะ ตัวถือว่าเฮาก็จะสั่งเอาก่อนว่า
อ๋อ
ต้องใช้งบน้อยเขาจะว่า
อันน้อยๆบ่
ซ้ำกระปั่นเนี่ย
เลย
แห้งขนาด
คือบ่วะ
ง่วง
มันคือว่าสิซ้ำกับปะ
ของอันนี้ของจีนทำ
ไปเบิ่ง มันจับไว้ไงเขาเริ่มเป่ามัน
อืม
สลัดแห้งเนาะซูน
โอ้คือตื่น
เออมา
มามา
มามามากินข้าว
มีใบบักหูดบ่
เออมีอยู่ในตู้
เนี่ย
มีแล้ว
มาขอจักกรรมเนี่ยไปใส่ต้มไก่นี่
หักมาว่านสามต้น
ใช่ไหมไม่รู้
เนี่ย เออนี่นะโอ้ยเปิดของ
ตื่นมาสิ
ว่าสิแวะอาหารอยู่เมื่อวานบ่เห็น
บ่อันบ่หายกระซ้ำเราเอาพ่อกินเด้อตะดิดเสียมาอยู่โทรหายหน่อยมันตัดให้อยู่
ใส่
เอาฮอดหน่อยมัน
เห็นบ่
หยิบเอาเองเนาะ
ซื้อนักต้นกูลุงรัดเป็นแถวอยู่แล้วบอกให้เอา ต้นต้นนี้แห้งใหญ่ชั้นต้นสมโอเนี่ยต้นหนึ่ง
โอ้ถ่ายคลิปพร้อม ถือคนจวดพอดี
ได้ยินเสียงใหญ่อยู่เลยนี่
ได้ยินจวดพอดีตัวนี้โอ้ยร่มเย็นซาปูไม่เฮ็ด
คลิปควายยังก็อยู่นี่เบิดล่ะ
อืมนุ่ม
โอ้ยบอกแบ่งถือเลาะอย่าว่าสิมาแซ่ จะได้มัน
มันกระบูดแล้วว่าแซ่เย็นบูด
เออไว้หันแหละ
ยังก็อยู่ในนี้เบิดพี่น้อง
ว่ะ อิ่มแล้ว
ผสมหิวเนาะเขา
ไปแล้วหิวหิวหิว
กินกินสีดา